เอาเลยครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะลงตอนเย็นนี้นะครับเพื่อนๆก็ จะมาเล่นนะฮะในโหมดใหม่นะ Homecoming ใช่ไหมน่าจะเป็นแผนที่หรือแมปใหม่นะครับผมโอเคไม่ต้องพูดเยอะนะผมเดี๋ยวเรา New Community เลยนะผมนี่นะผมนี่ไง นะน่าจะเป็นแมปนี้อะเนาะ ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับแมปอื่นก็น่าจะเป็นแมปที่ เออแต่ผมรู้สึกว่าแมป มันแมปหายไปป่าวะ มันมีแมปหายไปป่าวะเนี่ย ไม่น่าจะมีนะโอเค แมปนี้นะผมมา ระดับที่ผมจะเล่นนะเอายากสุดเลยนะครับผม มาครับผมในเมื่อเรา เล่นเกมนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมก็คิดว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยอาจจะ พอเล่นระดับนี้ได้ค่อนข้างดีนะฮะระดับยากสุดเนี่ยนะครับ ผมก็เลย จัดมาเลยนะผมสิ่งที่ผมจะเอาไปนะฮะก็เดิมๆนะผมไม่มีอะไรมากนะผม ก็จะเป็นแค่ในส่วนของเจ้านี่นะฮะ อ่า เอาอะไรดีเอางั้นผมเอาเดิมๆแล้วกันนะฮะนี่ อันนี้ก็จะมีพวกกระสุนพวกอะไรเนาะเพราะว่าผมอยากจะ ทำให้มันโอเคกว่านี้หน่อยโอเคตัวละครที่ผมจะเอาไปนะฮะผมก็คิดว่าน่าจะเป็น น่าจะมีตัวละคร ที่ตัวเองต้องการสักนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บนะเพื่อนๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เอาไปประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาจริงครูจะเอาอย่างอื่นไปนะแต่เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาเอากดผิดโอเคเริ่มเลยนะครับ โอเค เข้าสู่บทใหม่นะครับมาดูครับว่า บทนี้จะมันแค่ไหนนะครับ อืม
And we're empty. Again.
เป็นโลกที่
So, whose turn is it to find more fuel?
ผมอยากจะเข้ามานานแล้วเนี่ย
Not me. Last time I almost walked right into a horde.
อ่าโอ เค ตัวละครโคตรเท่นะ
I have a better idea.
ตัวผู้หญิงคนนั้น น่ะ
We could settle down here instead of moving on.
I admit it looks better than the last couple of towns we came through.
อือฮึ
Now that you mention it, it does feel kind of homey.
เอาละผม คิดว่า
It's settled. This town is where we'll set up our new base.
จะจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อยาก อยู่
Just have to find a spot that's defensible.
พื้นที่ที่มันแบบดีๆกว่านี้หน่อย
Maybe with some room to expand.
นะครับอันดับแรกเราก็ต้องคงจะต้องเข้าบ้านหลักก่อนละกันนะ อ่ะมาดูครับว่าเราจะอยู่ตรงไหนเนาะ ขอเช็คของของแต่ละตัวก่อนละกันนะครับ โอเคของผมคนนี้นะฮะก็มีประมาณนี้ ทุกตัวหลายๆตัวที่ผมสต็อกเอาไว้นะมัก จะมี
We really ought to think hard about where our next home should be.
มีของใน ตัวแต่ว่า ตัวนี้ไม่มีนะ
Time to settle down, preferably with some good looting nearby.
โอเคผู้หญิงคนนี้ก็จะมีของด้วย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปนะผมแต่ว่าเรามีรถอยู่นะแต่ว่ารถคันนี้มันน้ำมันมันหมดนะครับ อ้าวแต่ว่าด้วยความบังเอิญนะฮะเรามีน้ำมัน เวลาผมจะจบเกมจะอะไรเนี่ย ผมจะมักจะยัดของไว้ในตัวละครนะฮะ เพื่อที่จะ เวลาเราจะไปเล่นใช้ตัวละครต่อไปเนี่ย เราจะได้มีของติดตัวไปด้วยนะครับ นะครับผม โอเค รู้สึกว่าซอมบี้รอบๆข้าง
I'm here,
มันมัน ค่อนข้างที่จะแตกต่าง
getting to work. Careful, still a few zombies here.
โอเค ในแมปมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในโซน เอาละ รับมือซะ อืม สวย จะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้หน่อยนะ โอเค มาละ อืม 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 มานี่เลย อืม กระโดดถีบซะ เตะหน้าด้วย อุ้ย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 อย่าอย่าอืมอืมอืมเตะเขาให้ ยังไงครับ นี่อ่ะเตะเขาให้ นี่อ่ะ นี่อ่ะเราไปเราไป เหนื่อยง่ายเหนื่อยง่าย โคตรเดือด โอ้โห เดือดเกิน เอาวะข้างในอุ๊ยนี่ไงแม่งเอ้ย หืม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 เอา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 กระโดดถีบแม่งเลย นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะเตะหน้าเขาให้ สับกระบาลโชว์ไปอีกหนึ่งสเต็ป บอกเลยว่าหน้าหงาย
Make this our home.
ยังมีนะซอมบี้มันยังไม่หยุดแค่นี้ โอ้เห็นรอบๆด้านหลังไหม น่าจะมีนะด้านหลัง ไปไหนหมดวะ
This is open.
เอ้า ได้ยินเสียงอยู่ละด้านหลังด้านหลังด้านหลัง อืมอืมอืม อืม ยังไม่จบอีกยังขาดอีกหน้าตัวด้านหน้านะ
Screamer nearby!
ที่ผากระสุนไม่มี โอเคจัดการเลยเพื่อนเดี๋ยวผมจัดการทิมเมอร์ก่อน
I need to rest.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกรีด อืมอย่าพึ่งกรีดไอ้น้องขอร้อง เกือบไป มันเก็บกรีด กระสุนไม่มีนะเมื่อกี้ผมลองแคกแคกแคกปืนแล้ว รู้สึกว่าเศษซากรถจะเยอะนะแถวๆนี้
Can't catch my breath.
ไหนวะ มันยังมีอยู่เลยอ่ะ อ๋อนี่เหรอ
That won't work.
โธ่นอนแองแมงอยู่ตรงนี้ นี่เอง
All that's left to do now is claim this place as ours.
ก็หาไปเถอะ
Then we can start fixing it up.
โอเค ครับ มาครับผม เราได้พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านของเราแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของไว้ก่อนแล้วกันนะ
The pipes are working and the breaker box is connected.
ปืนพก
Enjoy your water and power, everyone.
โอเคจะเก็บปืนพกไปก่อนเพราะว่า มันมีกระสุน
The gear is unpacked. Feel free to lock and load, people.
เอาละเดี๋ยวผมจะเอาปืนกลมานะผมโอเคแล้ว
Our first priority has to be gathering materials.
ก็ ระเบิดไฟเก็บไปชุดหนึ่งก่อน
We'll need them to improve this place.
Can you go check out a new area, please?
เก็บไปแล้วผมจะเอาระเบิดมาผมจะไปหาบ้านบ้านแดงนะครับเพื่อนๆโอเคตอนนี้ภารกิจก็คือให้เราค้นหาเหล็กอะไรสักอย่างนะครับผม รู้สึกว่าจะมี achievement ปลดล็อกด้วยนะเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ ในเรื่องของคนคนนี้ผมจะ เป็นในเรื่องของอะไร เป็น sheriff นะครับ trader sheriff โอเคไม่เป็นไรเป็นในเรื่องของ งั้นก็เป็นในเรื่องของ sheriff ไปแล้วกัน หรือ trader ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเราผมจะเล่นตัวไหนอาจจะเป็น trader นะครับ ชิบหายแล้วเฟโล อย่าละอย่าละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายละมันดึงผมลงแน่ นี่ไง แม่งเอ้ย มันดึงผมลงแน่โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถขึ้นรถ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่พร้อมตอนนี้ เอาติดแล้ววะ เอาตายห่าเลย เดี๋ยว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  แม่งเอ้ย <laughs> มาถึงก็เจอความซวยเลย แต่ก็รอดได้ก็โอเคนะฮะ มาหาเหล็กก่อนแล้วกันนะฮะ
I guess that's worth something.
ได้น้ำมันมานะ
Too loud. Danger now.
โอเคเจ้านี้ก็จำเป็นเดี๋ยวผมต้องไปเก็บ
Oh, hey, it's still working here.
โอเค ได้เหล็กมานะ
It's going good.
เอ้า อย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Done. Piece of cake.
power house ก็โดดถีบ
Cool shit.
เดี๋ยวเก็บระเบิดก่อน อืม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  ยังไงล่ะครับเอาเอากระแทกกันไป โอเคหลบก่อนนี่ไงสเต็ปสเต็ปจังหวะมันจะตีเราหลบได้นะ อือ อ่ะ อืม โอเคโอเคเกือบไปเกือบไป เอ้ยกระชากหน้าไปซะ ไม่อะ ยังมีอีกเว้ยซอมบี้เยอะจริงแถวนี้ อ๋ออยู่ตรงนั้นนะ
Oh, look, zombies go toward loud noise.
โอเคได้กระเป๋ามานะผมเก็บหน้าไม้มาด้วย เอาไว้ย่อยย่อยเป็นน็อตนะฮะไม่อะไรหรอกเก็บมาเพื่อย่อยเป็นน็อต อืม มีตรงไหนปะ นี่อ่ะกระโดดถีบแม่งเลย <laughs> ไอ้แตกอะ หาของแป๊บ โอเคยาวิ่งนะ อืมเตะเขาให้นี่อ่ะสองทีไม่ตายใช่ไหม ของเต็มแล้วอ่ะ
And I'm out.
มา โคตรเยอะ นี่อ่ะอืม อืม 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 โอ้ยแม่งไงจังหวะแม่งลุก นี่ไงกระแทกไปเลย หลังหลังอืมอืมลงไปโอ้โอ้เหนื่อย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  ชิบหายละหลบกันหลบกัน โอเค อืม ใช้แค่บางนัดพอนะครับ เดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะฮะ โอเค อันนี้จำเป็นนะเลยต้องเอา
Waste of time here.
ไปเดี๋ยวขึ้นรถกลับบ้านกันดีกว่านะผม เราได้ของโซนนี้แล้วนะฮะ สภาพรถแย่มากนะครับเมื่อกี้ อ่ะลงไป เก็บน้ำมันเอ้ยน้ำมันเอาเก็บไปซะละ เดี๋ยวเก็บของมาก่อนละกันนะ ครับผม
It's time to get building.
ผมขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้
Either a workshop or an infirmary would be a good place to start.
ก่อนละกันนะ โอเคโอเคเก็บมา
Too loud.
เดี๋ยวเรามาปั่นคนนี้ดีกว่านะครับ ให้อัปเกรดหรือบิวนะฮะเราบิวของอะไรก่อนก็ได้เดี๋ยว อืมรู้สึกว่าเราต้องบิวเจ้านี่นะ
I'm glad we've already got a start on building this base up into something real.
บิวไป ก่อนนะครับ บอกเลยว่าแดงแน่นะครับเพราะว่า อาจจะพังได้นะครับ เอาระเบิดมานะครับ
Stay safe. I'll be there soon.
รู้สึกว่าระเบิดชุดมันน้อยนะเพื่อนๆ
Oops. That was loud.
อะไรวะมีซอมบี้กรีด ด้านหลังด้วย โอเคผมอยากจะมีภารกิจตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปตรงภารกิจก่อนละกันนะครับ ใกล้ๆนะไม่ได้ไกลอะไร โบเดอร์อุ้ยไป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  แม่งก็เกือบละโอ้โหถ้าทนไปนี่คือถ้าตายผมบอกแค่นี้
I can taste blood in the air.
อ้าว
I think a plague heart is nearby.
เข้าสู่โซนแดงนะครับตรงนี้ อาจจะเป็นโซนที่
This place seems clear for now, but I know that won't last.
ไม่สามารถ แท็กแท็กบ้านได้ใช่ไหม เป็นโซนติดเชื้อ โรค
Found something.
ได้ของเอามาขายนะครับผม ได้น็อตด้วยก็ถือว่าแจ่มอยู่ โอเคได้เหล็กเพิ่มมาแจ่มเลยนะครับ เก็บไปนะผมของ เอานี่เก็บมา เอาไว้ขาย ว่าไงครับคุณพี่ มีอะไรให้ผมช่วย เหลือเหรอ
How have you been?
เขาต้องการ
The safest way to collect samples is by killing plague zombies.
ยา นะครับ สิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่า โอเค ขายไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาซื้อของ เขานะ
The best place to find them is in the territory around a plague heart.
ตรงนี้คงไม่มีอะไรให้หาใช่ไหม
Those things basically infect their whole environment.
เราต้องไปหาบ้านแดงนะครับ
It's not pretty.
เดี๋ยวเขาก็คง
Or you could just destroy the plague heart itself to get a bunch of samples.
มาร์คให้นะเดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเราต้องไปลุยบ้านแดงด้วยด้วยตัวคนเดียว
That's more dangerous.
แน่นอน
This won't be easy, so you should bring the best equipment you have on hand.
อือฮึ
Helping out like this is a good way to make friends.
โอเค เป้าหมายเรามาแล้วนะครับ เพื่อนๆ
Let's hope this pays off. We could use allies out here.
เป้าหมายของเราอยู่ตรงตรงนู้น ไอ้หานี่ก็แม่งถึกมาเกาะ อีกโอ้ยรถ
The air is making my eyes burn.
กูพังหมด
Must be a plague heart nearby.
เอ้า แล้วมันตีไม่โดนได้ไงวะ แม่งอยู่นู้น จี พี เอส ก็ยังมั่วเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆ ไม่รู้ว่าตัวเกมของ Steam เป็นป่ะนะ แต่ว่าตัวเกมของ Xbox นี่คือบั๊กนะครับ เพื่อนๆ จี พี เอส แม่งบั๊ก โอเค ผมก็คงต้องใช้สูตรเดิมนะฮะ เอารถเข้าไปจอดในพื้นที่ที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ เอ่อ แล้วผมจะเข้าทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย หาทางเข้าก่อน โบลเดอร์นะฮะ โอเค ทางเข้าอยู่นี่ โอเค พื้นที่ที่ได้เปรียบที่สุดก็คือ แต่แบบแม่งคุ้นๆนะ เหมือนพื้นที่ที่ผมเคย เคยไปเลย โอเค มันเหมือนกับว่า layer เดิมนะแต่อัน map อาจจะเปลี่ยนแปลงไป
Oh, this place is just awful.
แล้วรถก็เปิด รถก็สามารถเปิดไฟทิ้งไว้ได้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มนะ ปกติจะทำไม่ได้นะ
Don't think I'm hurting it very much.
เออว่ะ เป็นการอัปเดตที่สุดยอดนะ อืม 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 หลังหลังโอ้โห เกือบละ เอานี่ไง นี่ไง ลุยต่อ ไม่แตกเหรอ โอเค เราไป เราไปเด้ อืม หืม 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 โอเค จัดการต่อ เออ
Is this even working at all?
ระวังหลังด้วยนะ <laughs> ถ้าเราใช้มีดก่อนนะผม นี่อ่ะ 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 เอาเด้ มาเด้ มาเด้ กำลังคึก กำลังคึก
I think it's almost down.
มาเนี่ย อืม แตกแตกระดับสองนะฮะตอนนี้ รอมามาเนี่ยอืม เดี๋ยวเข้ามา นี่ไงนี่ไง แม่งโคตรดีอ่ะเปิดไฟแล้วมันสว่างเลยทีนี้ ผมได้เห็นอะไรชัดๆหน่อย คนนี้โคตรเก่งนะผม แต่มีดจะพังเอาในประเด็นมีดที่ผมทำภารกิจจากบอลตี้มาเนี่ย นี่อ่ะ โคตรคมอ่ะ น่าจะสบายอยู่นะ ผมว่า ไม่น่ายากอะไร โอเค
I did it! The plague heart is gone.
อืม พื้นที่ตรงนี้ ก็โอเคละ
It feels so good. Whew, I'm finished.
ที่เหลือก็เก็บของไป ตอนนี้เราก็สามารถแท็กพื้นที่ตรงนี้ได้นะ อืม พื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นแค่ธงธรรมดาใช่ไหม โอเคแจ่มอยู่ ก็มีกล่องซ่อมรถเดี๋ยวผมจะใช้ซ่อมรถเลยแล้วกันนะฮะเพื่อนๆ ซ่อมเลย รถจะได้แบบดีๆแข็งแรง มีทับหน้านะฮะกำลังจะมานะผม ก็ไม่ค่อยได้เกรงกลัวอะไรเท่าไหร่อะนะ ระเบิดไฟแล้วก็น็อต อืมวิทยุนะฮะเอาไว้เปิดล่อได้ กระสุน ปืน
That's not going to fit.
โอเคเดี๋ยวเราต้องเก็บของก่อน ซอมบี้เยอะมากเลยวะ เก็บน็อตไปนะ อ่าเอาเจ้านี่มาก่อน แม่งเลย รับมือได้เยอะ ตัดขาก่อน ลงไป มาเนี่ย อืม อืมอืมอืม ลงไปก่อน จังหวะไม่ดีจังหวะไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ แม่งจังหวะแม่งเดินเข้าไปใช่พักก่อนนี่อ่ะ โอ้เมื่อกี้เสียระบบเลยเมื่อกี้นี้ แต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังเหลือกระเป๋าที่ว่าผมคงไม่เอานะปล่อยมันก่อนแล้วกัน กระสุน นี่อะไรน่าเอามาก
That's not going to fit.
พกระเบิดมาแต่ไม่ได้ใช้เลย โอ้งั้นเดี๋ยวผมขอแท็กที่นี่ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆแม่ง จำเป็นต้องทำว่ะ
The area is secure and the outpost is up.
งั้นก็เก็บของไปเลยแล้วกันนะครับของที่ได้มา ระเบิดก็ยัง ยังไม่ได้ใช้ก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะครับใช้แค่ของจำเป็นนะผม เขาต้องการแค่สองถุงใช่ไหม โอเค ในภารกิจเนาะที่ เขาต้องการทั้งหมด สองใช่ไหม น่าจะได้อยู่แหละนะครับ โอเคเก็บวิทยุมาด้วยแล้วกัน เก็บไว้หมดเลยแล้วกันนะของเขิง เก็บไป วิทยุ ปืนพก โอเคกระสุน ชนิดนี้นะ
This is quite a load I'm carrying.
เก็บมาให้หมดนะครับ ไปแล้วครับอ้อยังมีซอมบี้เหลืออยู่หนึ่งตัวนะฮะตอนนี้ โอเคจัดสรรของก่อนนะครับเพื่อนๆอาจจะเสียเวลานิดนึงตรงนี้
That's not going to fit.
เก็บนี่ไป มอสลบลบอืมหลบเกือบเกือบเกือบ <laughs> เกือบไปเกือบไปแล้ว อ่ะงั้นปะไปต่อนะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวก็มืดแล้วนะฮะดูจากทรงละเดี๋ยวก็มืดนะครับ พื้นที่ตรงนี้ควรจะฟาร์มของนะเพราะว่า เราได้มาตรงนี้แล้วนะผม
No sign of creepers here.
ผมก็ควรจะฟาร์มของเลยนะฮะ ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะรีบอะไรนะฮะ การฟาร์มของก็เป็นเรื่องที่ดีชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ
I guess it's better than nothing.
ตอนนี้สภาพตัวละครของผมเป็นไงบ้าง ยังอัพยังไปได้แค่นี้นะ โอเคของเต็มละ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่โกดังใหญ่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอฟาร์มสักครู่แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตจริงๆนะฮะอาจจะแบบนานนิดนึง โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพื่อนๆ โกดังใหญ่รู้สึกว่าอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงขึ้นนิดนึงนะ
This place could have something we need.
มีของอะไรด้วยเปล่าวะตรงเนี้ย มันรู้สึกว่ามันเป็น เป็นเหมือนว่ากำลังขนย้ายพวก เชื้อไวรัสอะไรทักอย่างเลย ให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆดิ ตรงนี้ มีของทั้งหมดแปดชิ้นนะ โอเคโอ้กล่องนี้น่าจะมีพวกอาวุธ มอดน่าจะเป็นมอดใหม่วะ ผมรู้สึกว่า เป็นมอดที่ผมไม่เคยเห็นนะหรือว่ามันมีมาอยู่แล้วหรือผมไม่เคยเจอก็ไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนไม่เคยเห็นว่ะ อาจจะเป็นมอดที่ แปลกใหม่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ
Careful. I see a screamer.
ในนี้ไม่ไม่มีซอมบี้เลยเหรอวะ โอเค ได้น็อตมาเดี๋ยวผมมาเก็บของเพิ่มนะครับเพื่อนๆ
This place seems safe for now.
รู้สึกว่าจะอยู่ด้านนอกนะ ในจุดนี้ เดี๋ยว ต้องหาของก่อน แล้วก็เดี๋ยวเข้ามาเก็บกันข้างใน น็อตสิบเก้าตัวแจ่มมาก
Let's head out. This place is picked over.
โอเคตอนนี้แจ่มมากเดี๋ยวผมเก็บของแป๊บเดี๋ยวผมจะใส่มอสเลยแล้วกันนะฮะมอสที่ผมได้มามันใส่ใส่อะไรได้บ้างวะ รู้สึกว่าจะใส่อะไรไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ย งั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวรอนะผมรอโรงพยาบาล ยังไม่ได้สร้าง shelter โรงพยาบาลอะไรเลยนะฮะ ตอนนี้ของผมเต็มมากนะผมไม่สามารถเอาเหล็กในบ้านแดงตรงด้านด้านขวาตรงหลังผมไม่ได้นะฮะ ถ้าผมผมจะได้มากเลยนะ ถ้าผมได้เหล็กก็โอเคนะ โบลเดอร์กับ ไอ้นี่มันเยอะว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมาแน่ตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงนะผม เดี๋ยวมันมาแน่เชื่อผมเถอะ ยังไงมันก็มา นั่นไง ผมยิงเปิดหัวให้สักลูกแล้วกันอืมอืม ลงไปจังหวะนี้โอเคสวยสวย เอาไปเลยครับ
These plague samples,
ไม่ให้ น้ำมันดิโอ้โหแล้วมันแน่นมากตอนนี้
I can make something that'll cure blood plague if one of us gets infected.
โอเคงั้น เดี๋ยวผมกลับบ้าน
We're happy to share the recipe if you need it.
ก่อนดีกว่านะผม เดี๋ยวผมมาใหม่นะครับเพื่อนๆ
I appreciate the help.
See you around.
เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะฮะ แล้วอาจจะจบคลิปที่บ้านนะผม โฟลเดอร์อยู่ปะวะอยู่ชิบหายละ ลงก่อน โอ้ย แม่งทำคลิปไอ้นี่ได้เลยนะไปหาบอลตี้นะฮะ
Hey, if you're bored, I got something for you.
อาจจะมีของของเล่นใหม่ๆนะผม
Anyone with eyes can tell we're short on materials.
โอเคให้มันฟรีไป โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาจบคลิปนี้กันนะเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกัน ผมก็เล่นให้แล้วนะ อย่าลืมติดตามไปเยอะล่ะ